ธุรกิจสาขาบัญชีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์คณะวิทยาศาสตร์สาขา นางสุขแสงผานายทหารบกโรงเรียนจ่าจ่าสิทหาร นางสาวนิชารีนรนอง นางสาวกาญชนกสาว มีสองคณะด้วยกันนะคะคือ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ นางสาวณัฐพรนาเกลือสาศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัย นางสาวพิม นางสาวเพียงฤทัยปณีตะพลินสำนักวิชาการสาขาจัดการ คณะวิศาสตร์วิเทศศาสตร์ศึกษาสาขาวิเทศวิเทศศาสตร์ ธุรกิจจีนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตค่ะ นางสาวมนัสวีคงพลาง การจัดการสาขาการจัดการบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ นางสาวพิติการลีลาพัฒน์สองคณะด้วยกันนะคะคือคณะอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่และคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานายศาสตร์สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและธุรกิจพยาบาลวิทยาลัยพาณิชยการสุราษฎร์สุโขทัย นางสาวจุฑามาศเต้าทอง มีสองมีสามคณะด้วยกันนะคะคือคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตธุรกิจพยาบาลวิทยาลัยพาณิชยการสุโขทัยและคณะมหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช นางสาวอภิญญาสองเมืองมีสามคณะด้วยกันนะคะคือคณะมหกรรมศาสตร์สาขาอาหารและโภชนาการมหาวิทยาลัยทักษิณ คณะที่สองนะคะคือคณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยตรังและคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ นางสาวบุษบาร่าเห มีหนึ่งคณะด้วยกันนะคะคือคณะครุศาสตร์สาขาธุรกิจศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ นางสาวพัฒวิภาตรงพันธ์ มีหนึ่งคณะด้วยกันค่ะคือคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ นางสาวกรณิกาวิเชียรฉาย มีหนึ่งด้วยกันค่ะคือคณะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัย
ก็มีสองคณะ คณะศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์
นางสาวโยธิกาจันทร์สงแก้ว คณะวิทยาศาสตร์สาขาชีวจัดการสาขาพาณิชยคลินิกมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังค่ะ นางสาวสุวรรณาชัยโคชเดช